ทำความรู้จักครูอ้อยเข็มทิศชีวิตไลฟ์โค้ชสายบุญนักเขียนผู้เกี่ยวข้องกับคนในวงการมากมาย แม่ของไฮโซชื่อดังทำความรู้จักครูอ้อยเข็มทิศชีวิตไลฟ์โค้ชสายบุญแม่ของไฮโซชื่อดัง หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อครูอ้อยเข็มทิศชีวิตไลฟ์โค้ชสายบุญแต่น้อยคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่า ครูอ้อยไลฟ์โค้ชสายบุญนอกจากจะเป็นผู้ข้องเกี่ยวกับคนในวงการมากมายแล้วยังเป็นแม่ของไฮโซทะเล อีกด้วยวันนี้ทีมข่าวไทยนิวส์จะพาไปทำความรู้จักครูอ้อยกัน ประวัติครูอ้อยเข็มทิศชีวิตอันที่จริงแล้วครูอ้อยชื่อจริงว่าธิตินาถ ณ พัทลุงเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นบุตรสาวของสวัยและอารี ณ พัทลุงเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องสามคนชายหนึ่งคนหญิงสองคน มีน้องชายคือณรงค์พร ณ พัทลุงหรือปลัดแป้นผู้กว้างขวางในแวดวงราชการท้องถิ่นและมีน้องสาวคือสิริรัตน์ ณ พัทลุง ตำบลสุวรรณผู้เขียนหนังสือเรื่องเข็มทิศหัวใจ เนื่องจากฐานะทางบ้านค่อนข้างดีทำให้ครูอ้อยมีระดับการศึกษาที่สูง โดยสวัยพ่อของเธอนั้นเป็นเจ้าสัวใหญ่แห่งจังหวัดสงขลาบางคนจะรู้จักเขาในฐานะอดีตนายกสมาคมธุรกิจจังหวัดสงขลา และเจ้าของโรงแรมพิงค์เลดี้หาดใหญ่หรือบางคนจะรู้จักเขาในฐานะเจ้าของธุรกิจบันเทิง แต่ในทางการเมืองบิดาของครูอ้อยยังกว้างขวางขนาดเคยเป็นถึงผู้อำนวยการศูนย์ประสานงาน พรรคเพื่อไทยภาคใต้ประวัติการศึกษาครูอ้อยเข็มทิศชีวิตพ่อของครูอ้อยส่งเธอขณะยังเป็นเด็กผู้หญิงวัยเพียงสิบเอ็ดไปศึกษาต่อยังประเทศอังกฤษ และเธอก็จบปริญญาตรีและโทจาก University of London สาขาเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นประวัติการทำงานครูอ้อยเข็มทิศชีวิตร่วมหุ้นกับเพื่อนอีกสองคนตั้งบริษัท Diamond Today พัฒนามาจนประสบความสำเร็จในชื่อ Working Diamond นักเขียนหนังสือชื่อดังประวัติครอบครัวครูอ้อยเข็มทิศชีวิตครูอ้อยเข็มทิศชีวิตแต่งงานในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีลูกชายหนึ่งคนคือธริศ ณ พัทลุงหรือไฮโซทะเลขณะนั้น Working Diamond กำลังไปได้ดีมากแต่อยู่ๆก็มีข่าวร้ายในช่วงวันปีใหม่ สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบ เมื่อสามีของครูอ้อยซึ่งทำธุรกิจบ้านจัดสรรและโรงแรมทางภาคใต้ที่เพิ่งแต่งงานกันได้ปีเดียว เกิดประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตพร้อมทิ้งหนี้ไว้กว่าหนึ่งร้อยล้าน ทว่าวิธีจัดการหนี้ของเธอเวลานั้นก็เป็นที่กล่าวขาน จนรายการโทรทัศน์และสื่อมวลชนพากันนำเสนอออกสู่สังคมทั่วกัน หลังจากนั้นคนไทยก็เริ่มรู้จักเธอมากขึ้นจากหนังสือที่เธอเขียนคือเข็มทิศชีวิตเล่มแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลงานด้านการเขียนหนังสือเข็มทิศชีวิตเล่มหนึ่ง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เข็มทิศชีวิตเล่มสองตอนกฎแห่งเข็มทิศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข็มทิศชีวิตเล่มสามตอนกฎแห่งความสุข สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เข็มทิศเศรษฐี หัวใจเศรษฐีสมัยพุทธกาล ฤทธิ์แห่งใจรุ่น Limited Edition เข็มทิศชีวิตเล่มสี่ตอนจิตใต้สำนึก สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เข็มทิศชีวิตชีวิตเล่มห้าตอนมั่งคั่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เข็มทิศชีวิตเล่มหกตอนความสุข เข็มทิศชีวิตชีวิตเล่มเจ็ด กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เธอก็เกิดธุรกิจใหม่คือคอร์สอบรมแสนแพงที่มีชื่อเรียกว่า หลักสูตรอำนาจแห่งการคิดดี The Power of Good Thought และทำให้เธอถูกจับตามองในฐานะผู้ทรงอิทธิพล ทั้งทางพอร์ตหุ้นและพอร์ตจิตก่อนจะยกเลิกการสอนไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตามสำหรับข่าวดราม่าในหลายๆเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นแต่กับครูอ้อยเพียงคนเดียว เพราะเกิดขึ้นกับไฮโซทะเลลูกชายของครูอ้อยแถมล่าสุดก็มีดราม่าเพจหนึ่งลงประกาศจับครูอ้อย มีค่าหัวหลายล้านซึ่งเป็นข่าวปลอมครูอ้อยเตรียมฟ้องอีกด้วย